พอลูกสาวโตโตเข้ามากราบ จะทราบมีความเบอร์นุกกระดองตามมา วันนี้ลูกรักลูกต้องจากลา จากตานตาโตโตไปตานี่ ออกเป็นปลูกจะลูกแก ออกเป็นปลูกจะลูกแก จะลาแล้วลาใจตาหรือพี่ ออกเส้นโชคเจ้าโชคดี ลูกบอลนี้ต้องทุกที่มี ใส่ทอง
ชักแล้วล่ะ เห็นดูแกว่าจนชักกันเลย สินโซกว่างาเจ้าดีลูกพอนี่
ต้องทุกกี้มีใจ มาพลื้อมันนะบายบายลูก กูจักเยอะมันแจกบนจักกูจักอาแต่ว่าอาแต่ว่าอาชีพลูก กูจักได้ดับตัวแล้ว วันนี้ลองทุกคนตาทุกกันทุกกันแทงกันทุกกันตัวกันทุกกัน เรียบร้อยจะปักตำตาเว้ยอย่าง กูเล่นเองเซ็ตกูเลยไม่ปักเชือก
เห็นดูเว้ย
มึงปากมาเป็นมึงถ้ากูไม่ถือว่าลูกเลี้ยงกูตีตายนั่นเลย
อันดูที่นี้คือได้กับมามึงเร็ว แม่เราเดี๋ยวเพชรเอาตั้งปี ที่นี่เดี๋ยวจ้าน้ำมาเลยเลย
วันนี้จะไปรบจากอาจารย์ว่างอย่างจริงว่าไม่จะไปจะไปหรอกไม่จะไปจะไป แรงอาจารย์ในบนครูครูครู
นกเขา แค่หน้าบนนกเขา
อาจารย์ในบนครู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 หม้อหรอก
ตาแทงกับพิษเม็ดเลยมาทุกของ ว่าบนนกเขาจ้าครูครูครู
อาจารย์ในบนครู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 หม้อโดราไว้แล้ว
อาจารย์บนครูหมอโนราไปแล้ว
ก็นั่นเลยลูก ว่าใจที่คนตานาอยากจะกูรับโนรามารำในวัดถ้ามันทำ แกเลย
อาจารย์รับโนราเลย
ลูกไว้ลูก
ถ้าไม่ได้ลูกไว้ลูกมวน เห็นไม่รับวิเชียรร่อนใจ กูพามาเก็บ
เรื่อยไปเรื่อยไม่จะป้ามาเก็บเรื่อย โบโดราอันเบอร์มันจะรำเป็นเบอร์แล้วมันจะเก็บเรื่อยเพื่อนแหละบุ้งดอก ประมาณนี้ช่วยวัด
โนราไม่ยกก็แค่เรื่อยห้างเครื่อง
ข้าเครื่องลูกแต่มึงก็เลยนะ โนราโรงได้ไม่ได้ไม่รำดูโต๊ะครูหม้อแกเบลยอันบุงเกาอิงแล้วจิบไม้ตายโอ่งก็แล้ว
อ๋อ
ไม่ได้ลูกไม่ดี
อ๋อ ถ้ารับไม่ได้
กูรำเองกูเลย
อาจารย์รำได้เหรอ
กูบอกกูบ่โดราโดกูดังเลยลูกแต่กูดังอ่ะ มึงรู้จักไหมโนราทองตุ๊ดก็ว่าเลย มาแบบเหมือน
อันนี้โนราทองตุ๊ดน้อยดาวรุ่ง ทองตุ๊ดน้อยดาวรุ่ง อ๋อใส่ดาวรุ่งกันนะอ๋อโนราไม่ใช่ดาวรุ่งเสื่อมครับ ดาวรุ่งพี่เนี่ย <coughs> ไม่ดาวรุ่งไม่ใช่โนราไหมนะ ถึงอาจารย์แต่แกรำดี
ไอ้หมอจัดเจนเรามึงเคยรู้กี่ที่รับ
ครับ อาจารย์แต่เด็กเตียวรำก็โม่รถไปที่บ้านเรา ก็ชอบคนเฒ่าคนแก่ได้เลยโนราตุ๊ดรำแล้ว
เฮ้ย
กินยอดหลายปลีนึงกูเลย ก็เมารถไปกันเป็นแถวแถว
ไปล่วงเอาแต่โลกในยำแก่กว่านั่น
เรียบร้อยแล้ว
เอามาจับเลย
200
แล้วไม่หมด เห็นไม่เว้นไหวคนแก่ถือผู้สักนิด
ก็สวดเดิน ที่เสียงแกงสู้มาไอ้ต้องสู้ไม่ได้ เสียงอาจารย์ วันลาวออกเสียงดี เฮว่าลังมานบันนี้คนเล่นไปเลยก็ว่าดูได้ยิง เสียงดีเสียงยิงนั่นแหละน่ากวางนั่น อ๋อนั่งปรึกษาปราศัยได้อยู่ในห้อง
บ่าว
โนราก็ทำเสียงนั้นเลยนะ ปรึกษาปราศัยก็อยู่ในห้อง ก่อนจะออกไปกวนต้นนำกลอนร้องกว่าพี่น้องผู้กว้าง ที่นั่งคอย
ริมตู้ตีนนะลูกยัง5 บาทเลยล่ะ
แมทกว่า เบอร์ต่ำแต่บ้านเราก็ย่อว่าเติ้นรำดี
กันกูมาจากบาทนี่แล้ว
ครับ เห็นกูเบลออยู่ปานนั้นโย่ ไอ้ต้องถ้าเรียนตอนไหนลูกอยู่บนปลายก็ไม่คว้า ก็คว้าตอนเด็กไม่ลูกแล้วแหละไอ้ไรเล่นกิ้งพุกละเอียดแม่ม เห็นกูเบลออยู่ปานนั้น
เจ้าจงไปจะโจก เฮ้ย
เพื่อจะ
ติดจะไม่ได้นักปลอกเดียวหรอก เจ้าจงโชคดีลูกนะค่ะ ถ้าว่าเจ้าหนาอยากเรียนถ้ารับโนราไม่ได้กูรำเอง
ร้อยนะ
ฮ่าโบไหม
ยังรำได้
จับเปรียลูกตาโบราณแต่ถ้าไม่กูรำไม่ถูก
สวย
โตแกเปลือยจึงบัดที่บง ถึงโดรานี่เดี๋ยวถ้าไม่แกเปลือยเผื่อนไม่รับหรือ
อ๋อ แต่เหมือนโนราพันที่เดินรำ
ประเภทแทงเข้คลองหง
อ๋อ ต้นคลองหงแทงเข้
ชัดเจนลูกชัดเจนว่าละเป้อว่าน้องเออหลับงอกเอามือหยิบจอกโดหยิบจอกสุรา
หลับเอ้ยหลับงอกมือหยิบจอกหยิบจอกสุรา
ชัดเจนลูกชัดเจน
ร้อยถึง
ว้าว แทงเข้นี่บายบายกูแทงเยอะ
เหตุใดเข้ในแทง
ก็ทำไอ้บ้า เข้ที่โนรารำก็ทำกับต้นกล้วย
โอ้นั่นลูกเอ้ย ถ้าไปรำไหนถ้าว่าไม่ต้นกล้วยแทงไม่ต้นกล้วยทำเข้
ใครแทงคน เลือกเอาสักคนที่ไกลไกลเข้
ไม่เกียดเวลากูจะอะไรรู้มั้ย บางวัดกูอาซาแต่กูปีนมันแต่เหมือนอยู่
แล้วเจ้าจุดส่งดีรู้คนตาลูกข้า
เออ
<coughs> อาจารย์นี่เสกตาพะไว้ลูกบนม้อมลูกนะค่ะ
เออ
แล้วโตกตาอาจารย์พะไว้เหนือช่วงข้าวกะแกล้งมันเล็ก
อาจารย์อย่าพอตัวผมกับ
ใช่ลูกขี้ไม่ออกกับอย่าแตดแหมมรอเลี้ยนเหนื่อยปลิด นั่งลงลูกอาจารย์นี่เสกตาค่ะ
เออชอบจะตีลูกนะ
ค่ะ
เออ
โอมนำเลียงไม้จะขึ้นตึงตึกปรึบปรือ
คาถาไรล่ะอาจารย์
คาถาเขมรกูเรียก โอมเลียงไม้ขึ้นตึงตึกปรึบปรือน้ำลูกเลียงดองกินแล้วกีปรุ อุบาทแล้วไอ้เป็นกันแล้ว
ทราบว่าปนนั้นกูจอกได้เป่าม่อม คาถาเขมร
เขมรลูก
อาจารย์ก็ตรวจผมก็คาถาจีนดิ
ยินดีจะได้ตามคำขอ
มันซ้อนซ้ำชา
โอมซีอิ๊ว
อ๋อซีอิ๊วจีน
จีนลูกจีน โอมซีอิ๊วเต้าคั่วเต้ายู่เกียมฉ่ายตั้งฉ่ายก๋วยเตี๋ยวใส่ไข่ 20 อ่ะไปได้แล้วคุยตีโบโลนกาตาตายโหงทุกคน ลาก่อนพ่อนะ โชคดีลูก
ค่ะ อาจารย์ ผมก็ขอร้องอาจารย์ช่วยเสกคาถาแขกเป่าลูกบนหม่อมผมที
คาถาแขก
ครับ
นายทองจะเอากงทุนวัดกะเด้
สะเด้ครับ
ถ้ากะเด้นายทองไม่ต้องให้กูเสก นายทอง ไปเสกเอาเอง อาจารย์นี่แหน่ไปให้
อาจารย์นี่แหน่ให้
เออ นายทองพาไปเสกวันละสามเวลาหลังอาหาร แล้วดื่มน้ำมากๆ ถ้าเด็กหรือว่าผู้ชราต้องปรึกษาแพทย์
อ่ะ ถ้ายาเลยมันยาพาราเนี่ย มันจะดีเลย
นายหมอหยุด
นั่งเฉยๆ <coughs> นายทองมาอยู่กับแขกนั่น นายทองพอจะชัดเจนภาษาแขกไหม โลโล นายทองรู้ไหมคำว่าปะนี่คืออะไร ปะนี่กางเกงให้กับ เหยียดแตด ปานปอยไปเลยเนอะ มาปาจาบัง มาปาว่าสู้ เข้าใจไหม ครับ นายทองท่องเป็นประจำนะว่าปะกูกะเบาะ มากูกะเบะ ปะกะบี กากะบู โอ้ย อย่าเรี่ยวแรง มันจำไม่ได้ ปะกูกะเบาะ มากูกะเบะ ปะกูกะบี กากะบู ปะกูกะเบาะ มากูกะเบะ ปะกูกะบี กากะบู ก็เท่านั้น ซ้ำมั่งเลยลูก ปลายๆ กากะบู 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 ก็เท่านั้น และหน้าเจ้าจะหล่อว่าเอกชัยขึ้นกลักๆ จะหล่อวันหล่อคืนลูก ขอบคุณมากครับ ไปท่องลูก อาจารย์ มึงไปบ้านกู ไปในบ้านกู วันเสาร์วันอังคารไปเนาะ นะ กูยังไรได้เลยน้อง กับโมนาน้องกับมึง กูปันน้อง กูปัน กูปันนะ นี่คาถาอาจารย์ให้มาเลย กูให้มึงกันนะ กูมาเรียน มาจากกินเนียนโม กับกู วันเสาร์วันอังคารไปน้องนา ป่าหมากปันสักเล่ม เทียนสักคำ กูไม่ได้ยินแต่หมากคำเทียนเล่ม มันเคยได้ยินนี่หมากเล่มเทียนคำ พี่น้องนะ กูยกคาถาที่อาจารย์แนะให้มึง แนะให้กูให้มึงกัน เป็นคาถาแขก แต่ว่ากูก็กูคนแขก แต่ว่าที่อาจารย์แหลงเดี๋ยวกูไม่รู้กว้างนั่น เดี๋ยว กูว่าไม่ใช่แขกไม่ไทยเลยอยู่ เดี๋ยว ถ้าเป็นภาษาแขกไม่ใช่กูเขาแหลงนี่ดีล่ะ เขาแหลงแต่ว่าน้องกินมันเนาะ มันไม่รู้ว่ามาแต่ไหน แต่มาแกนั่นสิก็มากินข้าวเลยเป็นนั่นเนี่ย มาแกกูเปรี้ยวแต่ดอก มาแกแต่ดอกสะดาเนี่ย เสียวเสียวกูนะ อันเป็นภาษาแขก ที่อาจารย์แนะมึงไทยตัว ไทย มึงท่องแต่กูแปลให้ฟัง ไอ้ไร ปะกูกะเบาะ ปะกูกะเบาะ แปลว่าพ่อกูกะบ้า มันจริงเรื่องนั้น ท่องต่อไป ปะกูกะเบาะ พ่อกูกะบ้า มากูกะแบะ แม่กูกะบ้า แล้วไม่ตั้งคู่ท่องไปแต่ไม่เหลือสักคนหนึ่งวันนั้น ปะกูกะเบาะ พ่อกูกะบ้า มากูกะแบะ แม่กูกะบ้า พากูกะบี ผีกูกะบ้า เห็นดูผีหลวงเปรต มันก็ปล่อยบ้ากันมาเลย อันตั้งเรื่องมันเหลือแต่กูแล้ว หลังที่มัดนั่น ไม่ถึงกู กูเลยรู้ ปะกูกะเบาะ พ่อกูกะบ้า มากูกะแบะ แม่กูกะบ้า พากูกะบี ผีกูกะบ้า กากะบู กากะบู เย็ดแม่มกากะบู บอกกูกะบ้ากันแล้ว นั่นเลยแต่ให้ทำไรที่ อาจารย์ ยกขึ้นไปอำเภอ ไปใส่อำเภอป่านี้ โอ้ โอนคาถาลบเลย คาถาเลยมันอนุญาตปืนเดี๋ยวล่ะ ยกขึ้น เย็ดแม่ม คาถาหัวดอ คาถาแขกคือแบบนั้น ปะกูกะเบาะ พ่อกูกะบ้า มากะแบะ แม่กะบ้า พากะบี ผีกะบ้า กากะบู เย็ดแม่ม บอกกูกะบ้า เปิดตู้ เปิดตู้ นี่มันไปเร็วว่าอูสิง หยอกพระไม่แลย่ำ พระเราแหลงลึงได้แต่เราแลย่ำมั่ง แล้วก็ย่ำหยุดหยุด อย่าแต่เปรต ถึงทำมาย่ำอาจารย์แต่หยุดนั่น มันไม่ใช่ปลาปองนั่น กูบอกมึงเอง นั่นสมาเจ็ดอายุนั่น มานุกไหมนั่น
ยัง ยัง
กูเล่นใช่ไหม